สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาเพาะมะเขือเทศค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ต้นมะเขือเทศเก่าๆของต่ายมันก็หมดสภาพไปแล้วนะคะ ก็คือเก็บกินลูกมาแล้วนะ สักประมาณหลายๆครั้งและ แล้วก็ต้นก็เริ่มเหี่ยวเฉาลงไปนะคะ มะเขือเทศเขาจะมีอายุของเขานะ จะไม่ได้อยู่ได้นานแบบเป็นหลายปีนะคะ ก็จะอยู่ได้ช่วงระยะหนึ่งนะ ต้นก็จะค่อยๆหมดสภาพไปค่ะเราก็มาทำการเพาะใหม่นะ วันนี้ต่ายเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเตรียมดินของต่ายก็เหมือนเดิมค่ะ เอาดินที่เราหมักเองปรุงเองนะ มาแล้วก็มาร่อนค่ะ เนี่ยค่ะ มาร่อนแบบนี้ เราก็จะได้ดินที่มันละเอียดหน่อยเล็กๆหน่อยนะ พร้อมที่จะเพาะนะคะ วันนี้เราจะเพาะง่ายๆนะคะ แบบวิธีบ้านๆเลยค่ะ เราเลือกมะเขือเทศนะคะ ลูกที่สุกสุกๆมาเลย ถ้าเป็นมะเขือเทศลูกที่เน่าๆในตู้เย็นนี้ก็เอามาเพาะได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่ต้องทิ้งเลยนะ เสียดายของเนาะ เราเอาลูกมะเขือเทศมา แล้วก็มาแกะเอาแต่เม็ดเขาค่ะ นี่อันนี้เนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ไม่มีเม็ดเลย เนื้อเยอะนะ เอาออกนะคะ พยายามอย่าใส่เนื้อมาเนาะ เวลาโรยเมล็ดก็คือพยายามให้โดนแต่ตัวเมล็ดอะค่ะ ต่ายไม่ได้นำไปตากก่อนเลยนะ ต่ายก็ทำวิธีนี้เลยค่ะแบบง่ายๆแบบเนี่ยแบบนี้เลยสะดวกเลยนะคะ อันนี้ไม่มีเมล็ดแล้ว โอ้ลูกนี้เม็ดน้อยจัง เนี่ยค่ะ เยอะแต่เนื้อนะคะ อ่า เจอเมล็ดเราก็โกยๆลงไปเลยค่ะ เนี่ยไต่เวลาไต่เพาะนะคะ ส่วนมากจะทำวิธีง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไต่เห็นมีเอ่อหลายคนนะคะที่ชอบเอาเมล็ดมะเขือเทศไปตากแดดก่อนนะ แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบนั้นได้เหมือนกันนะ อันนี้มีแต่เนื้อแล้วนะ คือบางคนที่เอาไปตากก็คือไม่อยากจะให้มีเมือกพวกนี้ติดมาด้วยนะคะ แต่เวลาไต่เพาะไต่ใส่ไปเลยนะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็เกิดให้ค่ะ อ่านี่วันนี้เราใช้สามลูกด้วยกัน ใส่เมล็ดมาเลย อาจจะดูเลอะๆหน่อยนะคะ แต่ทำวิธีการแบบนี้จริงๆค่ะ <laughs> เพราะว่าแต่ทำแบบง่ายๆอ่ะบ้านๆเลยค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะเนาะ ไม่ได้เอาไปตากก่อน แต่ก็เกิดให้ค่ะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูตัวที่ต่ายเพาะเป็นแล้วนะ อ่า หลังจากที่เรานะคะโรยเมล็ดลงไปแบบนี้ นี่ต่ายก็คลุกๆไปกับดินแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้เลย บางๆ นี่คลุกๆใช้มือขยำขยำคลุกๆนะคะ อ่ากลบกลบเกลี่ยเกลี่ยไปให้เขากระจายกระจายเมล็ดกัน ไม่ให้ติดกันจนเกินไปอะค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ทำวิธีง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ ตอนที่รดน้ำเนี่ยต่ายก็ถ้ามี อี เอ็ม เราก็เติม อี เอ็ม ผสมไปด้วยนิดนึง ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ผสมลงไปด้วยนิดนึงค่ะ ค่ะ รดน้ำกันค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะผสมตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ไปสักนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ อ่า ประมาณนี้ คนคนคนแล้วก็รดไปด้วยนะคะ รดครั้งแรกเนี่ยรดให้ชุ่มหน่อยนะ ต่ายก็จะรดหมดหนึ่งขันนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องทยอยทยอยรดเนาะ ตรงไหนที่มีเมล็ดโผล่ออกมานะคะ เราก็ใช้มือกดๆลงไปหน่อย อ่า ให้เขาอยู่ในดินนะคะ รากจะได้ติดดี แล้วต่ายก็จะรดไปอีกสักนิดนึงค่ะ อ่า รดให้ชุ่มนะคะ ในครั้งแรกเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็นำมาวางไว้ในที่ร่มรำไรแบบนี้นะคะ โดนแดดอ่อนๆได้นะ แต่ว่าไม่ควรวางไว้ในที่ที่มีแดดแจ้งจนเกินไปค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวกระถางก่อนหน้านี้นะคะ ที่ต่ายได้เพาะมะเขือเทศค่ะ ดูสิคะ เกิดเต็มดกมากเลย อันนี้ต่ายหว่านแบบถี่กันเกินไปเนาะ ตอนนั้นน่าจะใช้ไปหลายลูกนะคะ อาจจะ สองสาม ลูกเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นมะเขือเทศที่มีเมล็ดเยอะค่ะมะเขือเทศชุดที่ต่ายเพาะในวันนี้เนี่ยมีเมล็ดน้อยนะคะ เยอะเนื้อนะ เยอะไปทางเนื้อซะส่วนใหญ่ อันนี้ค่ะ เกิดมาแบบอย่างนี้เลยนะคะ ได้ต้นกล้าเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะค่อยๆเลือกต้นกล้าที่แข็งแรงนะคะ เอาไปย้ายปลูกค่ะ เราจะไม่ได้ใช้ทุกต้นนะ เราก็ต้องคัดต้นที่แข็งแรง แล้วก็ต้นที่ไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็ดึงออก เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้ดูดูไม่แข็งแรงเนาะเดี๋ยวก็ค่อยมาถอนถอนดึงดึงออก การรดน้ำเนี่ยเรารดแค่วันละครั้งก็พอนะคะ จะเป็นทุกเช้าหรือว่าจะเป็นทุกเย็นก็ได้ค่ะ มะเขือเทศช่วงนี้แพงมากเลยนะคะ แต่ไปเจอที่ตลาดเนาะ ช่วงนี้ลูกมะเขือเทศขายแพงมากค่ะ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ถ้าใครมีเวลาว่างมีพื้นที่สักหน่อยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ปลูกมะเขือเทศกินเองค่ะ ได้ผักที่ปลอดสารพิษ แล้วก็ได้มีกิจกรรมสนุกๆทำยามว่างด้วยเนาะ ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อ่า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การเพาะต้นกล้ามะเขือเทศแบบง่ายๆ แบบบ้านๆนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ